คนเรา เวลาจะทำอะไรก็ตามเนี่ย มันมีเหตุปัจจัย อยู่สองอย่างนะหรือจะเรียกว่าเป็นเป็นแรงก็ได้นะ อย่างแรกคือแรงดึงดูด อย่างที่สองคือแรงผลัก อย่างเช่นหลายคนเนี่ยมาวัด ก็เพราะว่า ความสงบนะ มันดึงดูดใจให้ เข้าวัด เลยเป็นเพราะว่า มีครูบาอาจารย์ ที่น่านับถือน่าศรัทธา หรือว่า สามารถจะสอนธรรมให้เข้าใจได้ อันนี้ก็เลยเป็นแรงดึงดูดนะ บางคนอาจจะมาวัดก็เพราะว่า ประทับใจใน ศิลปะ ใน ความเป็นวัดวาอารามที่เก่าแก่ จะมีจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม อย่างตอนนี้ก็ หลายคนก็รู้สึกว่า สถานที่หลายแห่งเนี่ยมันดึงดูดใจ คนไปวัดแถวอยุธยาเพราะว่า มี ศิลปะที่งดงาม มีความเป็นมาที่น่าประทับใจ ชวนให้อยากรู้อยากเห็นหรือชวนให้อยากจะไปถ่ายรูปนี่เราเป็นแรงดึง แต่บางคนมาก็เพราะแรงผลักนะ เช่นความทุกข์ ถ้าไม่มีความทุกข์ ก็คงไม่ย่างกรายมา มาวัด หรือมาปฏิบัติธรรม ทุกข์เพราะว่าเจ็บป่วย ทุกข์เพราะว่าอกหักทุกข์เพราะว่าสูญเสียคนรัก อันนี้ก็เป็นแรงผลักนะที่สำคัญ ที่ทำให้ คนจำนวนไม่น้อยนี่มาวัด หรือว่าลงมือปฏิบัติธรรม ทำนองเดียวกันนะ เด็กหลายคนเนี่ย ตั้งใจเรียนหนังสือเนี่ย เพราะว่ามีแรงดึงดูดนะ เช่น ความรู้ ที่น่าสนใจ เด็กบางคนก็มีความใฝ่รู้หรือว่ามีความสุขจากการที่ได้เรียน ยิ่งได้เรียนรู้ก็ยิ่งมีความสุข หรือว่า มาโรงเรียนแล้วมีเพื่อน หรือมีครูบาอาจารย์ที่ สอนได้สนุก สิ่งนี้ก็เป็น สิ่งดึงดูดให้ เด็กจำนวนไม่น้อยนะมาโรงเรียน แล้วก็ตั้งตั้งตาเรียนหนังสือ แต่ละคนเรียกว่าส่วนใหญ่ก็ว่าได้มาเพราะแรงผลัก ถูกพ่อแม่เคี่ยวเข็น บังคับ ให้ไปโรงเรียน เรียกเป็นว่ากลัวนะกลัว กลัวถูกพ่อแม่ ลงโทษกลัวถูกโรงเรียนกลัวถูกครูลงโทษ โดดเรียนเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวเจ็บตัวนะเราก็ต้องมาโรงเรียน แต่บางคนจะเป็นเพราะว่า กลัวลำบาก กลัวความยากจน แล้วก็เห็นว่าการเรียนเนี่ยจะทำให้พ้นจากความยากจนได้ มีครอบครัวหนึ่งนะ บ้านนี้เขาเรียกว่า ฐานะไม่ค่อยดี ก็ ประกอบอาชีพค้าขาย เป็นร้านเล็กๆร้านโชห่วย ขายทุกอย่าง สมัยก่อนนี่ร้านโชห่วยมันขายทุกอย่างไม่ต้องขายผัก ตื่นเช้าขึ้นมาเด็กๆนี่ก็ต้อง มาจัดของ ตื่นเช้าแต่โน่นน่ะตีสี่ตีห้า จัดร้าน เอาผักมาขายเอาผักมาวาง แล้วก็ต้องไปโรงเรียน กลับมาก็ต้องขายของ ขายผัก พ่อแม่นี่ก็บอกลูกว่าเนี่ย ให้ตั้งใจเรียนนะ ถ้าไม่ตั้งใจเรียนสอบตกนี่ จะไม่ให้เรียนนะ ให้มาขายผัก โอ้เด็กนี่กลัวมากนะ ไม่อยาก ลงเอยด้วยการขายผัก ก็เลยขยันเรียนจนเรียนจบ ทั้งมัธยมแล้วก็มหาวิทยาลัย เวลาเล่านะถึง ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยก็ พูดเหมือนกันเลยนะ ทั้งพี่ทั้งน้องว่าว่าเนี่ย ที่เรียนจบมาได้นี่เพราะกลัวขายผักนะ เพราะรู้รสชาติของการขาย นะขายผัก ว่ามันลำบาก อันนี้ก็เป็นแรงผลักนะที่ทำให้ เด็กๆในครอบครัวนี้เขา ตั้งใจเรียน มันก็เป็นแรงผลักของหลายคนนะ กลัวลำบากอยากจะหนีพ้นจากความยากจน รู้สึกเข็ดหลาบ แต่เด็กหลายครอบครัวก็ไม่ได้ยากจน แต่เพราะถูกพ่อแม่เคี่ยวเข็น แต่ก่อนนี่ถ้าไม่ตั้งใจเรียน ไม่ทำการบ้านก็ถูก พ่อแม่ตีถูกครูตีด้วย กลัว กลัวถูกลงโทษ ก็เลยต้องตั้งใจเรียน อันนี้เราว่า มีแรงผลักก็คือ การเคี่ยวเข็นของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือความกลัวกลัวถูกลงโทษ ใจจริงก็ไม่ได้ อยากสนอยากเรียนรู้อะไรเลย แต่เพราะว่ามันมีแต่แรงผลักแท้ๆ แล้วคนที่ออกกำลังกายเนี่ยเป็นประจำนี่หลายคนนะเขาก็ ออกกำลังกายเพราะว่า มีความสุขนะเป็นแรงดึงดูด เวลาวิ่งแล้วมันเพลิน เขาบอกว่าเนี่ยมันมีเอนโดฟินหลั่งออกมาทำให้ เกิดความเพลิน หรือว่า ได้พบเพื่อน ได้พบเพื่อนที่ วิ่งด้วยกัน บางคนไปออกกำลังแอโรบิกก็เพราะว่ามันมีหมู่คณะ เป็นแรงดึงดูด เพราะเพื่อน มีสังคม แต่ละคนก็ออกกำลังกายทั้งที่ไม่ชอบ เพราะว่ากลัวเจ็บป่วย กลัวเป็นโรคหัวใจเพราะพูดกันว่าเนี่ยพออายุมากแล้วเนี่ย ถ้าไม่ออกกำลังกายจะเป็นโรคหัวใจ บางคนก็เริ่มเป็นเบาหวานก็ต้องเริ่มออกกำลังกายนะ บางคนกลัวแก่แล้วจะหมดสภาพก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำ นี่ว่ามีความกลัวนะกลัว เจ็บป่วยเป็นแรงผลัก อาจจะได้ว่าแรงดึงดูดเนี่ยนะส่วนใหญ่มันก็เป็นเรื่อง ที่ น่ายินดีน่าพึงพอใจ คนเราเนี่ยถ้าเรารู้จักหา มองหาสิ่งที่เป็นแรงดึงดูด เช่นความสุขความสงบ ในการทำอะไรที่ดีๆมันก็ไม่ใช่เรื่องยาก เด็กที่เขารู้สึกว่าการเรียนเป็นสิ่งที่ ให้ความสุข เป็นสิ่งที่น่าท้าทาย ก็จะรู้สึกว่าการเรียนไม่ใช่เรื่องยาก เป็นเรื่องที่น่าเพลิดเพลินยินดี ต่างจากเด็กที่ เรียนเพราะแรงผลักเนี่ย อันนี้เรียกว่า เรียนเพราะ จำยอม จำยอม เวลาปฏิบัติธรรมก็เหมือนกันนะปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าเรารู้จักนะลอง หาสิ่งที่มันจะช่วยดึงดูดใจ การปฏิบัติธรรมก็จะไม่ใช่เรื่องยาก หลายคนพูดว่าปฏิบัติแล้วมันใจมันสงบหรือว่าเกิดความโปร่งเบา เกิดความตื่นรู้ มันทำให้ เกิดความขยันหมั่นเพียรในการปฏิบัติ แต่ถ้าไม่เจอ หรือไม่สามารถสัมผัสแรงดึงดูดแบบนี้ได้นี่ มันก็ต้องใช้วิธีการเคี่ยวเข็นตนเองนะ บางทีก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์เนี่ยคอยเคี่ยวเข็น หลายคนเนี่ย ปฏิบัติก็เพราะว่ามีครูอาจารย์เฝ้ามองครูบาอาจารย์ก็ คอยกระหนาบ หรือว่ามีเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยคอยเคี่ยวเข็น ถ้าไม่มีแรงผลักแบบนี้ก็ คงเกียจคร้าน นั่งนั่งนอนนอนมากกว่า จริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยนะการทำสิ่งดีๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าเรารู้จักนะ เปิดใจสัมผัสรับรู้กับ สิ่งที่มัน จะช่วยดึงดูดใจ เช่นความสุขความสงบ แต่ถ้าว่าเอาไม่รู้จักเลือกนะ มันก็จะไปติดอยู่กับ สิ่งดึงดูดใจแบบอื่นเช่นความสนุกเนี่ย คนเดี๋ยวนี้ อะไรถ้าไม่สนุกนี่ก็ไม่ทำแล้ว มันต้องสนุก ซึ่งมันต่างจากความสุขนะ การเรียนเนี่ยสำหรับเด็กหลายคนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสนุกแต่ว่า ทำแล้วมีความสุขก็ได้เรียนรู้ คนเราถ้าไปติดสนุกแล้วนี่มันก็อาจจะไป ติดเกมติดเกมออนไลน์ติดวิดีโอเกม ติดมือถือ สุดท้ายสิ่งที่สิ่งที่ดีที่ควรทำก็ไม่ได้ทำ หลายคนไม่สนใจปฏิบัตินะ เพราะว่ามันติดสนุก ความสนุกจาก โทรศัพท์มือถือ เดี๋ยวนี้วัดวารามหลายแห่งนี่ พระนี่ก็ติดนะติดเกม โทรศัพท์มือถือติดซีรีส์ติดละครติดหนัง เพราะมันสนุก ในขณะที่ ความสงบนี่ไม่สามารถจะดึงดูดใจได้ทั้งที่ รอบตัวนี้ก็ สามารถจะสัมผัสความสงบได้ไม่ยาก เวลาเรา เข้าหาธรรมเนี่ยนะ พยายาม จะอาศัยแต่แรงผลักอย่างเดียว เพราะแรงผลักเนี่ย มันมักจะเป็นแรงหรือปัจจัยในทางลบ เช่นความทุกข์ความกลัว แต่ว่าไป พระอรหันต์สมัยก่อนสมัยพุทธกาลจำนวนไม่น้อยที่ก็ เข้าหาธรรมก็เพราะแรงผลัก อย่างนางกีสาโคตมีนางปตาจารา ท่านเหล่านี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นเพราะ ความทุกข์เสียลูกเสียคนรักจึงผลักให้เข้าหา เข้าหาธรรมเข้าหาพระพุทธเจ้า นางโสนาก็ เป็นเพราะแรงผลักนะความยากจน ไม่มีที่ไปทั้งที่เคยร่ำรวย แต่ว่ายกมรดกยกทรัพย์สินเป็นมรดก ให้กับลูกจนหมด แล้วลูกก็ไม่เลี้ยง ก็เลยเคว้งคว้างสุดท้ายก็ต้องบากหน้า เข้าวัดบวชเป็นภิกษุณี แต่ก็ทำให้ได้พบธรรม แล้วก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเพราะแรงผลักนะ แต่หลายท่านนี่ก็เพราะแรงดึงนะ แรงดูดนะอย่าง อุปติสสะโกริตะหรือว่าซึ่งต่อมาเป็นพระพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ อุปติสสะเนี่ยเจอพระอัสสชิเนี่ย เกิดความประทับใจความสงบความสำรวม ดึงดูดให้อุปติสสะ เข้ามาสอบถามว่า ใครเป็นอาจารย์ของท่านอาจารย์ของท่านสอนว่าอะไร พอท่านอัสสชิได้เล่าว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยคืออาจารย์ของเรา และคำสอนท่านคือว่า ธรรมใดเกิดแต่เหตุนะตถาคตกล่าวถึงเหตุแห่งธรรมและความดับแห่งธรรมนี้ อธิบายสั้นๆแต่ว่า เก็บใจความได้ครบถ้วนและลึกซึ้ง อุปติสสะก็บรรลุ ธรรมเป็นพระโสดาบันเลย ภายหลังก็บวชเป็นพระสารีบุตรแล้วก็บรรลุเป็นพระบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ แต่หลายคนเนี่ยเห็นพระอัสสชิแล้วก็ไม่ได้เกิดความรู้สึกดึงดูดใจอะไรเลย อาจเป็นเพราะว่า ยังเพลิดเพลินความสุข หรือว่าจิตใจไม่ละเอียดพอ หรือว่าอาจจะกำลังใจลอย แต่ถ้าเกิดว่าทำใจให้ว่างๆก็อาจจะสัมผัสได้นะถึง ความสงบของพระสัจฉิแล้วก็ดึงดูดให้เข้าหา คนเราถ้าหากว่าเรา ฝึกใจให้ละเอียดให้ประณีตเนี่ย สิ่งดีๆที่ดีงามก็สามารถจะดึงดูดใจให้เราเข้าหาธรรม แต่ถ้าว่าจิตใจเราหยาบเนี่ย สิ่งดีๆมันก็ดึงดูดใจเราไม่ได้ ความสงบ หรือว่า ความน่าศรัทธา มันมีแต่ความอยากความตื่นเต้นความสนุกสนานเท่านั้นที่ดึงดูด หรือสัมผัสใจของคน จนกระทั่ง พลาด นะ พลาดโอกาสในการที่จะได้พบสิ่งดีๆที่มีคุณค่า พูดถึงแรงผลักเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่ แย่เสมอไป แม้ว่า หลายอย่างมันจะเป็น แรงผลัก ที่เป็นปัจจัยในทางลบ อย่างที่ยกตัวอย่างนะว่าความทุกข์ความสูญเสียความพลัดพราก มันก็สามารถผลักให้ เกิดมีพระอรหันต์หลายท่านเรียกว่า เพราะเจอทุกข์เนี่ยจึงเห็นธรรม แต่ว่าแรงผลักบางอย่างก็เป็นของดีนะ มันมี ธรรมะ ชนิดหนึ่งเนี่ย ที่เรียกว่าสังเวชะ สังเวชะ สังเวชะเนี่ยคือ ความรู้สึกกระตุ้น กระตุ้นเรา ให้ได้คิด หรือว่าความรู้สึกกระตุ้นเราให้คำนึงถึงธรรม นี่ก็เป็นแรงผลักนะ มันเกิดจากความ การที่มีสิ่งมากระทบที่ทำให้ตระหนัก เช่นตระหนักถึงความตาย เกิดความกลัวตายก็ดี กลัวลำบากก็ดีมันก็สามารถจะกลายเป็นสังเวชะหรือสังเวช ที่กระตุ้นให้คนขนขวาย หลายคนเนี่ยกลัวตายนะกลัวกลัวจะตายไม่ดีกลัวจะตายไม่สงบ ไม่อยากตายเหมือนกับ ไม่อยากลงเอยเหมือนบางคนที่ตายแบบทุกข์ทรมาน ก็เกิดความตื่นตัว ทำให้หันมาสนใจปฏิบัติธรรม เพื่อว่าเมื่อถึงเวลาจะตายหรือว่าเมื่อเกิดความเจ็บป่วยก็จะได้ไม่ทุกข์ทรมาน อันนี้ก็เป็นแรงผลักที่ดีนะ หากว่าเราไม่สามารถที่จะ เปิดรับแรงดึงดูดที่มันเป็นกุศลได้เนี่ยอย่างน้อยก็พยายาม หาสิ่งดีๆ หรือกุศลธรรมเป็นแรงผลัก แต่แรงผลักที่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยรู้จักเนี่ยนอกจากความทุกข์ที่ว่าแล้วเนี่ย อันหนึ่งที่ที่นึกถึงกันมากนะคือความโกรธนะความโกรธความเกลียดความกลัว หลายคนจะทำอะไรเนี่ยมันต้องโกรธก่อน หรือว่าต้องเกลียดก่อนหรือต้องกลัวก่อน เช่น อาจจะโกรธอาจจะเกลียด นายทุนที่เอารัดเอาเปรียบ ผู้ปกครองที่เป็นเผด็จการ ก็เลยทำให้ ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เพื่อเปลี่ยนแปลง สังคม แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องมีความโกรธความเกลียดเป็นแรงผลักดันก็ได้ หรือบางคนก็บอกมันต้องมีความอยากต้องมีความโลภ คนถึงจะขยัน แล้วบางทีก็ถึงก็บอกว่าเนี่ยถ้าไม่มีหนี้สินเนี่ยมันก็ไม่ขยันหรอกเพราะว่าพอมีหนี้สินแล้วมันก็ทำให้เหมือนกับ ต้อง เกิดแรงผลักให้ต้องขยัน เพราะว่าไม่อยากเป็นหนี้เป็นสิน มีหนี้สินคอยเหมือนกับไฟเผาลน เป็นแรงขับเคลื่อนให้ต้องขยันทำงาน อย่างที่คนพูดกันมากนะจะทำอะไรเนี่ยมันต้องมี ความโลภต้องมีความอยากคือตัณหาต้องมีความโกรธ จะเปลี่ยนแปลงอะไรให้มันดีงามถ้าไม่มีความโกรธแล้วนี่ มันก็ไม่ขยับ หรือถ้าจะ ขยันหมั่นเพียรเนี่ยมันก็ต้องมีความโลภ ที่จริงเนี่ย มันมีแรงผลักที่เป็นกุศลนะ ที่ดีกว่า ที่ว่ามานะ เช่นความรักความเมตตา ความสำนึกในบุญคุณ อย่างพระพุทธเจ้านี่ก็เป็นแบบอย่างของการที่ใช้ เมตตาเป็นแรงผลักให้ทำประโยชน์เกื้อกูลเพื่อนมนุษย์ ถ้าเราใช้เมตตา หรือว่ากุศลธรรมเป็นแรงผลักนี่มันก็ สามารถจะนำไปสู่สิ่งดีๆได้ ในทางตรงข้ามถ้าใช้ความโกรธความเกลียด ใช้ตัณหานี่มันก็อาจจะนำไปสู่ ความเสียหายได้ เพราะพอใช้ตัณหาเป็นแรงผลักก็อาจจะ เกิดการทุจริต ทำให้คนเนี่ย เอารัดเอาเปรียบผู้อื่นเพื่อตัวเองได้มีเยอะๆมันไม่ใช่ขยันเพื่อตัวเองเดียวแต่มันไปเอาเปรียบคนอื่นด้วย ความโกรธก็เหมือนกันนะเปลี่ยนแปลงสังคมโดยอาศัยความโกรธ การปฏิวัตินะ ในประวัติศาสตร์นี่ก็อาศัยแรงโกรธมากความโกรธมากความเกลียด แต่ว่าก็นำไปสู่การทำลายล้าง ในขณะที่ การใช้ความรักเนี่ยอย่างคานธีเนี่ย ใช้ความรักความเมตตาเป็นแรงผลัก มันก็นำไปสู่ความเปลี่ยนแปลงที่ดีงามโดยที่สูญเสียเลือดเนื้อน้อย อย่างแมนเดลล่าเนี่ยก็ใช้ความรักความเมตตาที่ทำให้ แอฟริกาใต้มี การรังเกียจเหยียดผิวน้อยลงมีการ เคารพศักดิ์ศรีของคนมีสีผิวได้มากขึ้น รวมทั้งมาร์ตินลูเทอร์คิงเนี่ย ซึ่งใช้ความรัก ในการทำให้การเหยียดผิวเนี่ย มันลดน้อยลง ถ้าเราใช้ ความรักความเมตตา หรือว่า ความห่วงใยต่อเพื่อนมนุษย์เนี่ย เป็นแรงผลักนี่มันก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆได้มาก นอกนั้นสติก็สำคัญนะสติก็เป็นแรงผลักได้ เวลาเราเกียจคร้านเนี่ยไม่อยากจะทำอะไร สติมันก็สามารถจะขับเคลื่อนให้เรา เกิดความขยันขันแข็งขึ้นมา มันเป็นแรงผลักที่ดีกว่าความโกรธนะ ความหลายคนเนี่ย พอมีความโกรธเป็นแรงผลักเนี่ยมัน บางทีมันห้ามใจตัวเองไม่ได้นะ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้เพราะความโกรธมันครองใจ ไม่ว่าจะเป็นการใช้คำพูดหรือการกระทำที่นำไปสู่ความรุนแรง ถ้าเราใช้ความโกรธเป็นแรงผลัก ถึงจุดหนึ่งเราก็ไม่สามารถคุมตัวเองได้ แต่ถ้าว่าเรามีสติใช้สติเป็นแรงผลักนะอันนี้มันเป็น สิ่งที่ปลอดภัยกว่า และยังสามารถจะทัดทานไม่ให้ความโกรธเข้ามาครองใจเราได้คนเราพอเราโกรธแล้วเนี่ย มันอยากจะทำ อะไรหลายอย่างที่เป็นผลร้ายกับตัวเองแต่พอได้สติขึ้นมามันหยุดเลย สติเนี่ยเป็นแท่งแรงแรงผลักนะที่ไว้ใจได้ แล้วก็เป็นแรงเบรก ที่ช่วยทำให้ แรงผลักที่มันเป็นลบที่เป็นโทษเนี่ยมันไม่สามารถจะครอบงำจิตใจเราได้ งั้นถ้าเราพยายามสร้างกุศลธรรมมาเป็นแรงผลักในการทำสิ่งดีๆเนี่ย อันนี้มันจะเกิดผลที่ดีงาม แล้วก็ปลอดภัยกว่า และมันช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถจะเปิดรับ สิ่งที่เป็น แรงดึงดูด ให้เราทำสิ่งที่ดีงามได้